เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีสมาชิกเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมกล้อง BSA นะครับ แล้วก็จะมาจัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาจัดโปรนะครับโละล้างสต็อกให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของแบรนด์ BSA นะครับรุ่นนะครับ TMD นะครับ สี่ สิบสี่คูณสี่สิบสี่ ท่อ สามสิบ มิลนะครับ เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของแถมกันก่อนเลยนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีนะครับท่อลดแสงนะครับ ขาจับรางแบบ สิบเอ็ด มิลทรงสูงนะครับ พร้อมหกเหลี่ยมนะครับผมผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืนนะครับ ใบรับประกันนะครับ แล้วก็ทางร้านจะแถมระดับน้ำให้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับของ BSA นะครับอ่าแล้วก็จะมีนะครับซิลิโคนนะครับแบบยางยืดนะครับครอบหัวท้ายนะครับ ผมกันฝุ่นกันรอยนะครับ ผมแถมให้ฟรีนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันนะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นซิลิโคนนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ ใช้ครอบนะครับ หัวท้ายนะครับกันฝุ่นกันรอยนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวกล้องนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ ผมสวยงามนะครับ นี่ท่อจะเป็นท่อ สามสิบ มิลนะครับ หน้าเลนส์สี่สิบสี่ มิลนะครับ ตัวนี้ใส่ขาเตี้ยได้นะครับ ท่านไหนที่ไม่มีศูนย์หน้านะครับ หรือศูนย์หลังนะครับ ผม ตัวนี้นะครับผมจะซูมได้นะครับ ตั้งแต่ สี่ เท่านะครับ ถึง สิบหก เท่านะครับ ระยะยิงก็จะอยู่ที่นะครับ สิบ เมตรนะครับ ถึงประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ ส่วนการปรับหลานะครับ จะเป็นการปรับหลาด้านข้างนะครับ ปรับหลาหรือปรับพาราแลกนะครับ ตัวนี้อัดแก๊สไนโตรเจนนะครับ ไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ เส้นเล็งแบบ เอฟ เอฟ พี นะครับ ขยายตามซูมนะครับกันน้ำกันฝ้านะครับ ตัวนี้นะครับผม สวยงามนะครับ การปรับนะครับบนล่างซ้ายขวานะครับ จะเป็นแบบปรับนอก set zero ได้นะครับ ให้ดึงขึ้นนะครับ ผมดึงขึ้นปรับนะครับ เวลาปรับเสร็จนะครับ ได้ศูนย์แล้วนะครับ จะมี mark นะครับ ผมตัว set zero ให้นะครับตำแหน่ง mark จะอยู่ตรงนี้นะครับขาวๆตรงนี้นะครับ ให้กดลงแบบนี้นะครับ กดลงเพื่อล็อกนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ สำหรับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ แถมท่อลดแสงให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาใส่ดูกันนะครับ นี่ ท่านไหนนะครับ ที่ออกแดดจ้าๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ใส่ท่อลดแสงด้วยนะครับ จะได้ไม่เจ็บตาไม่ปวดตานะครับเพื่อนๆพี่นะครับ อ่านี่นะครับหันเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะหล่อมาอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมเส้นเล็งกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับหลานะครับ หรือปรับพาราแลกนะครับ น่าจะเริ่มตั้งแต่สิบหลานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ครับ เริ่มตั้งแต่สิบหลาเลยนะครับ อ่านี่นะครับสมาชิกทุกท่านนะครับเส้นเล็งลักษณะดังภาพเลยนะครับ ตัวนี้เส้นเล็งฝังในกระจกนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับเวลาเราปรับซูมนะครับก็จะขยายขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ นี่นะครับเส้นเล็งจะขยายตามซูมนะครับมินดอทตรงกลางนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม อ่า ชัดมากนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ อ่าถือว่าเป็นกล้องคุณภาพเยี่ยมนะครับราคาไม่แพงอีกตัวหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับมือจะสั่นหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับโอเคนะครับในส่วนของเบื้องต้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแจ้งราคากันนะครับผมราคานะครับตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับถึง สามพัน บาทนะครับแต่วันนี้นะครับผมไม่ขายนะครับ สองพัน บาทก็ไม่ขายนะครับผมวันนี้เอาไปเพียงนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีของแถมครบพร้อมใช้นะครับผมย้ำราคาอีกรอบนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับเก็บปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทของแถมครบพร้อมใช้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมสินค้ามีรับประกันสามสิบวันนะครับหากเสียภายในสามสิบวันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับถ้าไหนสนใจติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมวันนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ